อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์ที่สิบสามมีนาคมหกหกเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแพะ กินใบคอยจ้ะ เพิ่งจากออกไปกินหญ้า ผู้กินใบคอยก็กิน กินใบคอย แสบบ่เอิด โปเต้ถอยอย่าทำ โปเต้ถอยลูกถอย เห็นไหมนั่น โปเต้ถอยลูกถอย ไม่กลัวเหรอ ดูเขาดิ <laughs> ไปลูกลงไปกินหญ้าไป ลงไปกินหญ้าไปลูกไป ไปเร็วเบาง่ายๆ มากินต้นกันเก่าแม่ใบกูดเบิด เนี่ยจ้ะ ก็สิบ่ได้ดอกพี่น้องต้นนี้ เนี่ยจ้ะ ต้นกันเก่า ต้นมันป่าบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ชื่อทาง วิทยาศาสตร์ ต้นกันเกลา วิทยาศาสตร์พืชศาสตร์ ไปไป ลงล่างเลยนะคะ ย่ามเรียนกันน่ารักมากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แม่นบอก จอนนี่ จอนนี่มาเลี้ยงแพะซอยพ่อบ่ จังน้อยเพิ่นก็ตัดหญ้าตรงนี้จ้ะนี่ ตัดหญ้าให้ กวางกินจ้ะ เอามากันครบเลย มากันครบเลย เดี๋ยวถ่ายแพะก่อนคลิปนี้ถ่ายแพะก่อนนะคะ หญ้ากสิปลูกวันหญ้าในกสิปลูกวันที่ยี่สิบนี่เด้อพี่น้อง สองไร่ ปลูกกะแบบบ่มีน้ำล่ะพี่น้อง จักสิออกมาเป็นจังใด ปลูกแบบน้ำหน่อยไหมคะบ่อนี่ก็ใกล้เบิดแล้วค่ะ น้ำ ไก่เบิดไก่แห้งละ สูบอีกเที่ยวเดียวก็แห้งแล้วจ้ะนี่ บ่อน้อยนี่แต่ว่าเฮาก็มีหลายบ่ออยู่จ้ะแต่ว่า จักสิออกมาเป็นแนวใดน่ะน้ำหน่อยเนาะค่ะ เฮาบ่ได้รอฝนค่ะเฮาสิปลูกวันที่ยี่สิบนี่ค่ะหญ้าใน หญ้าใน หญ้าใน อันนี้แพงโกล่าจ้ะแพง อันนี้รูซี่ อันนี้แพงโกล่านะคะ แพงโกล่าพ่อปุ๋ยอาทิตย์เดียวด้วยค่ะเนี่ย ขึ้นมาอีกแล้ว ตัดแล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปก็ขึ้นมาอีกแล้วจ้า นะคะ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็แพงโกล่าจ้า แต่ตรงนี้เป็น รูซี่ หญ้ารูซี่ผสมหญ้าใน หญ้ารูซี่แล้วมันสิมีหม่องที่อัน บ่เสมอแล้วมันเป็นแรงเป็นแอ่งน้ำแม่จ้าตรงนี้ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะเนี่ย ตรงนี้คือ หญ้าในเบิดจ้ะนี่ เนาะวงนี้เวิงนี่จ้ะน้อยน้อยๆนี่หญ้าใน แพะตอนนี้เขามีหาโตด้วยค่ะ คันบ่สูญเสียนี่ก็สิได้หลายโตอยู่จ้าแพะ โตผู้เพิ่นตับโตผู้ก็มีค่ะ เฮาบ่ได้แยกคอกนะคะ แพะนี่จะ เลี้ยงยากกว่ากวางนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัว แพะจะเลี้ยงยากกว่าจ้ะออกลูกก็ต้องลุ้นว่าเพิ่นสิให้นมลูกบ่สิเลี้ยงบ่ แต่ว่าแพะมันก็จะมีแบบ ลูกแฝดแฝดมั่งเนาะจ้ะแฝดสองแฝดสามก็ว่ากันไป แต่ว่าบ่อยากได้แฝดหลายดอกค่ะมัน เลี้ยงยาก แย่งนมกัน เฮาก็เลี้ยงเลี้ยงเอามูลเพิ่นแล้วก็เลี้ยงเป็นความสุขของเฮาจ้ะ เฮาได้เบิ่งจั่งซี้ก็มีความสุข แต่ว่าคันเฮาเกิดการ สูญเสียคือว่าแบบ ออกมาแล้วบ่ให้นมลูกไหมจ้ะ สองสามโตตายไป แล้วโตผู้ก็ โตผู้ก็ สู้กันคือว่าล่ะจ้ะก็เกิดการสูญเสียขึ้น บ่ซั้นก็สิเป็นเก้าโตสิบโตแล้วล่ะจ้ะ อันนี้ล่ะ ห้าโตอยู่เอามาใหม่สี่โต เพิ่มมาแค่ตัวเดียวจ้ะ สูญเสียเนาะค่ะจักสิว่าจั่งใด แต่ว่าเราก็ เลี้ยงต่อไปค่ะ เบิ่งสิเราก็เป็นความสุข เป็นความสุขมากๆเลย ที่เราได้เลี้ยงเขาเนาะ ว่าที่นี่คันมันได้ลูกตัวผู้อีกย่านได้แยกคอกให้อยู่ค่ะเพราะใหญ่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ค่ะ จับแยกขุน แล้วก็ขายจ้ะคันบ่ขายก็สิถูกแทงตายคือเก่า นะพี่น้อง แพะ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  ว่าด้วยเรื่องของแพะ อดัมฟาร์มตั้งอยู่บ้านหนองกระตัน ตำบลหนองหาง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะพี่น้อง หากพี่น้องท่านใด สนใจเรื่องหญ้าเรื่องแพะเรื่องกวางกะ เม่นไว้เด้อจ้า มีคำถามหยังกะเม่นมาเลยค่ะ กะฝากขอบคุณที่ ติดตามให้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้กะพอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า